ที่นี่ขยะเยอะมาก แถมกลิ่นก็แย่สุดๆ แล้วนี่คืออะไรอะแมงมุม พระเจ้ามันเข้ามาอยู่ในนี้ได้ยังไง ฉันหมดความอดทนแล้วนะ สาวๆมาซ่อมห้องนี้กันเถอะ ดูนี่สิ เยี่ยมมากสมุดบันทึกของฉัน และแน่นอนมีปากกาด้วย ตอนนี้เราจะร่างสิ่งที่เราต้องทำใช่แล้ว แบบนี้แหละ ตรงนี้และอีกนิด โวล่าแผนผังห้องของเราพร้อมแล้วล่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะสาวๆ ฉันรู้ว่าฉันอัจฉริยะนะ เอาล่ะได้เวลาลงมือกันแล้ว ตอนนี้เราต้อง refresh ห้องนี้ให้สะอาด ลาก่อนขยะ ลาก่อนของพังๆ โอ้ ห้องนี้ไม่ได้ทำความสะอาดมากี่ปีแล้วเนี่ย ฉันต้องการพลังมากกว่านี้นะ อดทนกันก่อนนะสาวๆ โอ้ยเรียบร้อย ตอนนี้ห้องของเราก็สะอาดหมดจดแล้ว โอ้ พวกเธอจะทำยังไงถ้าไม่มีฉันนะ เฮ้ย โซฟีกำลังทำอะไรนะ นั่นมันถุงเมล็ดพืชใช่ไหม มันดูไม่ธรรมดาเลย แล้วมันจะงอกมาเป็นอะไรนะ ฉันว่าเดี๋ยวเราจะได้รู้กัน แน่นอนไม่เร็วขนาดนั้น ต้นไม้ต้องใช้เวลาในการเติบโตด้วย โอ้ว้าวเธอเห็นนั่นไหม เตียงไม้วิเศษเพิ่งงอกออกมาล่ะ เก่งมากเลยโซฟี เป็นเตียงธรรมชาติของจริงล่ะ มีทั้งไม้เลื้อยด้วย เก่งมาก ในขณะเดียวกันโมนิก้าก็กำลังยุ่งอยู่กับเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน ตอนนี้เธอใช้พลังที่ร้อนแรงของเธอเพื่อเชื่อมเหล็กร้อน เชื่อมไปเลย โอ้ว้าวเจ๋งจังเลย ใช่ มันสะดวกมากที่มีเครื่องมือดีๆอยู่ที่นิ้วของเธอนะ เก่งมากเลยสาวๆ พวกเธอทำได้ดีมากเลย แล้วเจสไปไหนล่ะ อ๋อ เธออยู่นี่เอง เธอเอาอ่างอาบน้ำมาทำไมกันนะ ดูเหมือนว่าเธอจะชอบน้ำมากๆล่ะ เจส เธอน่าจะคิดถึงคนอื่นด้วยนะ พวกเขาจะอยู่ในสวนน้ำแบบนี้ได้ยังไงกัน โอ๊ย ฉันเหนื่อยแล้วล่ะ ใครจะรู้มันจะหนักขนาดนี้เอาล่ะ ได้เวลาใช้เวทมนต์สักหน่อยแล้ว โอ้โซฟีจะทำอะไรนะ ไม่สำคัญหรอกเพราะมันสวยมาก ใช่แล้วดูเหมือนสถานการณ์อย่างนี้คงใช้แค่เวทมนต์ไม่พอ ต้องใช้กำลังด้วย โอ้ แข็งแรงจังเลย โซฟีเธอทำได้ดีมาก เก่งจริงๆ ไม่ต้องตบมือหรอก เอาล่ะ ถึงตาฉันแล้ว มาเลย แรงสำหรับพวกเธอ เอาไปเลย โมนิก้า นี่ของเธอนะ และนี่ ของฉัน เยี่ยมมาก เอาล่ะสาวๆมาทาสีห้องของเรากันเถอะ ฉันไม่ต้องคิดเลยว่าจะเอาสีอะไรดี แน่นอนสีโปรดของฉันก็คือสีเขียว โอ้ดูสีที่สดใสนี่สิ มาทาสีห้องกันเลยดีกว่า ฉันนึกภาพออกเลยว่าเตียงของฉันจะสวยแค่ไหน ใช่แล้ว เยี่ยมมาก แน่นอนว่าฉันเลือกสีที่ดีที่สุด สีน้ำเงินไง สีสันแห่งท้องทะเล เออใช่ มันสวยมากเลย เอ๊ะ อะไรอะสีหมดแล้วเหรอ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย อย่างเซ็งอะอ๋อ นึกออกแล้ว ดีจังที่ควบคุมน้ำได้ นี่สิ คนละเรื่องเลย มาทาสีต่อกันเถอะ โอ้ ฉันเลือกสีได้ดีจริงๆเลย สีนี้มันสีของท้องฟ้า สวยจนต้องตะลึงไปเลยล่ะ ใช่แล้วเตียงของฉันจะสุดยอดที่สุด สาวๆจะอิจฉาฉันแน่ๆ ใช่แล้ว เหมือนว่าฉันกำลังนอนอยู่บนสวรรค์จริงๆด้วย ได้เวลาสร้างเตียงที่ร้อนแรงกันแล้ว ใช่แล้วล่ะ เหมือนที่ฉันชอบเลย ใช่ๆ สีโปรดของฉันเอง และก็นะ สีแดงเป็นสีที่ดีที่สุดด้วย โอ้ แต่ว่ายังต้องทาเยอะอีกไหมเนี่ย โอ้ มีไอเดียแล้ว แบบนี้แหละ ดูนะ ปล่อยให้สาวๆทาสีต่อไปแต่ฉันมีวิธีแบบนี้ ดูสิพร้อมแล้ว ดูเหมือนสาวๆทาสีห้องเสร็จแล้วล่ะ ดูสิ เตียงสวยทุกสีเลย เจ๋งมาก ดูเหมือนว่าเตียงนี้ขาดอะไรไปอยู่ โอ้ใช่ ฉันรู้แล้ว ต้องสีเขียวมากกว่านี้ โอ้วิเศษจังเลย แต่ว่ายังไม่พอนะ ใช่แล้ว ตอนนี้น่าอยู่ขึ้นเยอะเลย ยังขาดแค่หมอนนุ่มๆเท่านั้น และแบบนี้เราสามารถพักผ่อนได้แล้วล่ะ เออเจสเธอโอเคไหม ให้ตายเถอะตะข่ายโง่เอ้ย ใช่ๆฉันไม่เป็นไร แต่มันพันรุงรังไปหมดเลยอะเอาล่ะ ได้เวลาตกแต่งห้องนอนแสนอบอุ่นของฉันเล่นแล้ว เยี่ยมมาก และก็ตรงนี้ด้วย สุดยอด และอ่างอาบน้ำจะไม่มีน้ำได้ยังไงกัน ตอนนี้มันคนละเรื่องกันเลย ใส่น้ำให้เต็มอ่าง และสิ่งเดียวที่ฉันต้องการตอนนี้ก็คือ การนอนพักผ่อนเท่านั้น และที่นี่เหมาะสำหรับการพักผ่อนด้วยแล้ว ฉันสามารถใช้เวลาที่นี่ได้ทั้งวันเลย มีความสุขจังเลย เจสเธอนี่ตลกจังเลยอะ แต่ว่าของฉันต้องน่าสนใจมากกว่านี้นะ โอ้ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ เอาล่ะ และได้เวลาของเวทมนต์ เจ๋งไหมล่ะ โอ้เกือบลืมไปเลย ตอนนี้ดูร้อนแรงขึ้นเยอะเลย ฉันว่ายิ่งมีไฟมากเท่าไหร่ก็ยิ่งสวยเท่านั้น โอ้แบบนี้แหละ ตอนนี้ฉันต้องการถ่านหินด้วย เทมันออกมาเลย ตรงนี้ โอ้ใช่แล้ว มันคือถ่านหินที่ฉันชอบที่สุด อุ่นสักหน่อยกันดีกว่า หมอนโปรดของฉัน หวังว่าฉันจะฝันถึงลาวาระเบิดนะ แบบร้อนๆเลย โอ้โห โมนิก้าจะทำได้ดีมากเลย แต่ฉันมีความคิดที่น่าสนใจมากกว่านั้นล่ะ แน่นอนเราจะอยู่ในห้องที่ไม่มีผ้าม่านได้ยังไงกันล่ะ มันสะดวกมากและยังสวยมากอีกด้วย เยี่ยมไปเลยฉันชอบ แต่ว่าฉันนอนไม่หลับนะถ้าไม่มีเมฆนุ่มๆและมันสบายมากเลยนะ แบบนี้นะ ฉันว่าต้องเอาอีกอันนึง และอีกอันด้วย ใช่แล้ว โอ้นี่มันคือสายรุ้ง น่ารักจังเลยอะ จัดวางให้เรียบร้อย ตอนนี้ก็พักผ่อนได้แล้ว สาวๆห้องของพวกเธอน่าอยู่มากเลย โอ้โซฟีกำลังทำอะไรอยู่นะ ว้าว เป็นองุ่นที่น่ากินมาก ใช่แล้วได้เวลาตกแต่งห้องกันสักหน่อยกันแล้วล่ะ โอ้ผีเสื้อสวยจังเลย ดูเหมือนผีเสื้อตัวนี้กระซิบไอเดียกับเธอใช่ไหม ดูเหมือนว่าโซฟีต้องการทำให้ห้องสวยขึ้นไปอีกละแบบนี้สิใช่เลย สิ่งเดียวที่ดีกว่ายามเช้าท่ามกลางธรรมชาติ ก็คืออาหารเช้าท่ามกลางธรรมชาติยังไงล่ะ โอ้อร่อยจังเลยอะ โซฟีพวกเราอิจฉาเธอจังเลย แล้วนี่คืออะไร คิดว่าเจสกำลังสำรวจก้นทะเลนะ เพื่อค้นหาสิ่งที่น่าสนใจนะ โอ้ใช่แล้ว ปลาดาวแล้วก็เปลือกหอยด้วย มันคือสมบัติล้ำค่าของท้องทะเล ดีจังที่ได้ไปทะเลง่ายๆ ผ่านอ่างอาบน้ำที่ห้องของเธอเองนะ ดูสิว่าการตกแต่งด้วยเปลือกหอยและปลาดาวมันเข้ากันมากเลย ฉันชอบจังเลยอะ แต่ดูเหมือนว่าเจสต้องการทำอะไรบางอย่างด้วยล่ะ มาดูกัน โอ้ใช่แล้วเวทมนต์สักหน่อย โอ้ดูสิ มันคือแมงกะพรุนงั้นเหรอ แล้วเจสเอามันมาทำไมนะ โอ้ใช่ไม่ต้องอธิบายแล้ว แมงกะพรุนนี้เรืองแสงได้ในความมืดและสวยมากเลย โอ้ใช่วิเศษมาก เอาล่ะดูเหมือนโมนิก้าคิดอะไรบางอย่างได้แล้ว โอ้ใช่เป็นไฟที่เก๋สุดๆเลย เยี่ยมมากโมนิก้า เป็นไฟกลางคืนที่สวยงามจริงๆ ใช่แล้วใครๆก็อยากอยู่ห้องนี้ทั้งนั้นแหละ แล้วเกสกำลังทำอะไรอยู่นะ ดูเหมือนว่าเธอมีความคิดที่น่าสนใจเหมือนกันล่ะ โอ้เกิดอะไรขึ้นอ๋อเกรซเธอเพิ่งสั่งสายฟ้ามางั้นเหรอ โอ้ใช่มันเข้ามากเลยล่ะ โอ้ฉันสร้างห้องที่วิเศษมากเลยเนี่ย หรือจะพูดให้ถูกฉันปลูกมันขึ้นมา และห้องของฉันทำให้ฉันนึกถึงทะเลด้วย มันเยี่ยมมากเลย ห้องเล็กๆของฉันมันสมบูรณ์แบบมาก ไม่มีอะไรดีไปกว่าไฟที่ร้อนแรงแล้ว แล้วเธอชอบส่วนของฉันไหม มันวิเศษมากในนี้ทั้งนุ่มนิ่มและเบาสบาย สวัสดีตอนบ่ายนี่คือเครื่องดื่มครับ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ พวกคุณเป็นแม่มดกันเหรอ โอ้ไม่นะ ฮะเขานั่นตลกจังเลย ไม่เราไม่ใช่แม่มดเราคือผู้มีพลังวิเศษนะดูเหมือนเขาเอาอะไรมาด้วย มาดื่มเครื่องดื่มกันเลยสาวๆเออใช่ มาลองกันเลย อร่อยมาก ว้าวฉันหิวน้ำจะตายแล้วอ่ะ โอ้ฉันก็อยากลองเหมือนกัน เป็นสีที่ฉันชอบด้วย โอ้อร่อยมาก อะไรเนี่ยแล้วจะทำยังไงกันดีอะ แม่จ๋าพาผมกลับบ้านทีน่าสงสารนะ เริ่มแรกหนูต้องการเจลลี่หวานๆหนูชอบมากๆแค่นั้นเองเหรอสบายมากเลย ผมต้องการน้ำอัดลมสุดโปรด1 ขวด แฟนต้าใช้ได้ อร่อยมาก ต่อไปเราต้องใช้น้ำผึ้งที่ผมก็ชอบเหมือนกัน ยำ โอ้โห เป็นครั้งแรกที่อยากเห็นคนดื่มน้ำผึ้งแบบนี้ เควนตินเดี๋ยวมันก็หมดหรอก อะไรนะฮะ โอ้ จริงด้วย ตอนนี้เหลือแค่หยดเดียวจริงๆอะโอ้แต่ไม่เป็นไร โอ้ ผมรู้แล้ว เราสามารถหาน้ำผึ้งได้จากที่ไหนสักแห่งในป่า มันอยู่นี่แหละ ผมบอกว่าผึ้งไม่ชอบการแก้แค้นนะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ไม่ไม่อย่าเข้ามาใกล้ โอ้เกือบไม่รอดนะ แต่สิ่งที่สำคัญคือได้รังผึ้งมาแล้ว ในนี้มีน้ำผึ้งหวานๆอยู่เยอะมากเลย ได้เวลาผสมกับแฟนต้าให้มันเข้มข้นยิ่งขึ้น เพียงเท่านี้เราก็จะได้เจลลี่แล้ว ที่สำคัญคือต้องผสมให้เข้ากัน จากนั้นเอาไปแช่ในตู้เย็นเพื่อให้แข็งตัว เยี่ยม ในขณะนี้เราสามารถเล่นโทรศัพท์รอได้ เอาละเอาละส่วนย่าคิดว่าอยากจะทำเจลลี่จากผลเบอร์รี่ ในการทำมันเราต้องยัดผลเบอร์รี่สดๆลงไปในขวดขนาดใหญ่ แต่แน่นอนนั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด ย่าชอบไอเดียน้ำผึ้งของเควนตินมากๆ เพราะงั้นย่าจะทำแบบเดียวกัน บีบน้ำผึ้งลงไปในผลเบอร์รี่ มันต้องอร่อยมากแน่ๆ โอ้ เหนื่อยจังเลย แต่ออกมาเจ๋งมาก เชฟเป็นยังไงบ้าง ทุกคนบนโลกใบนี้ชอบอะไรกัน แน่นอนสกิทเทิลส์ไง ทำไมไม่ลองทำขนมให้เอมิลี่ด้วยลูกกวาดแสนอร่อยพวกนี้ล่ะ ในการทำพวกมัน เราแค่ต้องเทลูกกวาดในขวดโดยกระจายตามสี ใส่สีแดงลงไปก่อน จากนั้นก็เป็นสีฟ้า และจากนั้นสีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีแดง ต่อไปเรามาทำน้ำเชื่อมกัน วิธีทำก็คือละลายน้ำตาลในน้ำเดือด พอได้แล้วก็เทน้ำเชื่อมลงในขวดที่มีสกิทเทิลส์ และเพื่อจะได้ไม่ต้องรอนานๆในตู้เย็น เราสามารถใช้ไนโตรเจนเหลวได้ มันคืออะไรเนี่ย ทำความเย็นงั้นเหรอ โอ้ ทำไมมันเย็นจังเลย แต่ว่ามันน่าจะใช้งานได้จริงๆนะ ใช่แล้ว ทำอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ มาเช็คกันเลย โอ้ แบบนี้จะเสร็จแล้ว เอมิลี่เลือกผู้ชนะได้แล้วจ้า ในที่สุด เจลลี่รสแฟนต้าเป็นไอเดียที่สุดยอดมาก หนูชอบมากๆเลยอร่อยจัง ทั้งหวานและก็อร่อย ต่อไปมาลองเจลลี่ของคุณย่ากัน ย่าทำมันด้วยผลเบอร์รี่เข้มข้นสุดๆ แต่ว่าบีบออกมาไม่ได้นะสิ หนูขอกินเจลลี่ลอสกิโทดีกว่า นี่มันอัจฉริยะมากเลย และนี่ก็คือสิ่งที่ดีที่สุดของรอบนี้ โอ้จริงใช่ไหม หมายความว่าความพยายามของฉันไม่สูญเปล่า ครั้งนี้หนูต้องการโอริโอชิ้นใหญ่ ทุกคนทำได้ไหมคะ ง่ายมาก ก่อนอื่นฉันต้องการกระเป๋าของฉัน ที่ฉันเก็บช็อกโกแลตทองคำไว้ โอ้ใช่แล้วฉันน่าจะได้รู้ว่ากลิ่นมันเป็นยังไง หอมเกินบรรยาย ฉันจะหักช็อกโกแลตนี้เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ จากนั้นก็ละลายด้วยที่เผา เพราะฉันต้องการช็อกโกแลตเหลว สุดยอดมาก จากนั้นโอ้ยร้อนจังเลย แต่ฉันเป็นมืออาชีพเรื่องขี้หมูแบบนี้ฉันรับมือได้อยู่แล้ว ต่อไปเทช็อกโกแลตลงในแม่พิมพ์เจ็บจังเลยทำไมต้องทรมานตัวเองแบบนั้นด้วย นอกจากนี้ย่าจะทำอะไรที่ง่ายกว่านั้น เราต้องการแป้งโดยธรรมดา และก็เทผงโกโก้เนสควิกลงไป จากนั้นก็นวดให้เข้ากัน และปั้นเป็นลูกบอลเล็กๆ จากนั้นใส่ลูกบอลลงในเครื่องทำวาฟเฟิลแล้วก็กดลงไป มันจะกลายเป็นวาฟเฟิลช็อกโกแลตที่อร่อยมากๆ โอ้กลิ่นหอมจังเลย เควนตินหลานขำอะไร ก็มันตลกมากนี่ฮะ ในโลกนี้มีโอริโออยู่แล้วทำไมต้องทำด้วย ดูนี่สิมันดูน่าอร่อยมากเลย แต่มันน่าอร่อยเกินไปแล้ว ผมหยุดตัวเองที่จะลองไม่ได้จริงๆ ผมอยากกินมันเดี๋ยวนี้ แต่ว่าแค่อันเดียวก็พอ โอ้ใช่ครีมอร่อยจังเลยอะสุดยอด แค่อีกอันเดียวก็พอ นี่มันอร่อยเกินบรรยายอะเควนตินหลานไม่เหมือนเคยเลย ส่วนย่าจะทำต่อ แน่นอนย่าจะทำอะไรที่ไม่เหมือนโอริโอธรรมดา แต่จะเป็นบางอย่างที่ทำให้เอมิลี่ดีใจมากๆ แทนที่ใช้ครีมธรรมดา แต่จะเป็นเนยถั่วที่ทุกคนชอบแทน เป็นไงล่ะ น่ากินสุดๆ เอาล่ะช็อกโกแลตของฉันก็พร้อมแล้ว ฉันใส่ครีมไว้ตรงกลาง จากนั้นก็ ตกแต่งคุกกี้ด้วยช็อกโกแลตสีชมพูแบบเดียวกัน ด้วยตัวอักษรโอริโอแบบนี้ แล้วก็ใส่ลวดลายลงไปด้วย ฉันคิดว่ามันดูเหมือนผลงานชิ้นเอกเลย โอ้เควนติน บางทีหลานน่าจะหยุดกินได้แล้วนะ ผมกินหมดแล้วงั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ อะไรกันเนี่ย แย่ที่สุดเลย ทำยังไงดี โอ้จริงด้วย ยังดีที่มีคุกกี้เหลืออยู่ หวังว่าหนูจะเข้ากันได้ดีนะ ใช่แล้วล่ะ มันยังเป่าลูกโป่งได้อีกด้วย ใช่เจ๋งอะ ตอนนี้ก็มาทาที่คุกกี้กันเลย แล้วก็เสิร์ฟได้ น่าสนใจมากจากเควนติน เอาล่ะหลานรักกินให้อร่อยนะจ๊ะ โอ้โห เป็นคุกกี้ช็อกโกแลตที่ก้อนใหญ่มากเลย หนูอยากลองอันนี้ให้เร็วที่สุด เพราะมันน่ากินมากๆ แต่ว่ามันมีข้อเสียที่ใหญ่มากอะมันแข็งเกินไป เสียใจด้วยค่ะเชฟหนูไม่ชอบมันเลย มาดูกันว่าคุณย่าทำอะไรมา มันดูเหมือนแบบ homemade อร่อยมาก ถึงจะดูไม่เหมือนโอริโอแต่แตกต่างกันตรงไหนเพราะหนูชอบมันมากเลย ยังเหลือคุกกี้จากเควนติน มันดูใกล้เคียงกับโอริโอมากที่สุด ต่างกันแค่ตรงครีมเท่านั้น นี่มันคือหมากฝรั่งนูเทลล่า และยังสามารถเป่าลูกโป่งได้อีกด้วย เจ๋งอะเควนตินยินดีด้วยพี่ชนะแล้ว โอ้เย่ได้กินครีมแถมยังชนะรอบนี้ด้วย ครั้งนี้หนูต้องการอะไรที่จริงจังกว่าเดิม นั่นคือแซนด์วิช ทำให้หน่อยนะคะ ย่าทำได้สบายมาก คัดสรรวัตถุดิบที่อร่อยที่สุด แยมสตรอเบอรี่ นูเทลล่า และช็อกโกแลตมิลค์กา โอ้ย แต่ว่าย่าเปิดไม่ได้สักที หลานรัก ช่วยย่าหน่อยได้ไหมจ๊ะ ได้เลยฮะ งั้นเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดู ผมทำได้ แต่ขอลองสักหน่อย โอ้อร่อยจังเลยอะ ผมไม่อยากปล่อยมันไปเลย อะไรกันย่าต้องการมันนะ เอาคืนมาเดี๋ยวนี้ โอ้ย่าคงต้องทำแซนด์วิชใส่ช็อกโกแลตซะแล้วสิ ช่างเถอะงั้นก็มาทำกัน มันยังอร่อยเหมือนกัน ใช่แล้ว จากนั้นเทช็อกโกแลตลงไปบนขนมปัง แล้วเกลี่ยให้ทั่ว จากนั้นปิดด้วยขนมปังอีกหนึ่งแผ่น แล้ววาดอะไรที่น่ารักน่ารักที่ด้านบน โอ้ใช่ก็อย่างเช่นใบหน้าของหมีแพนด้า นั่นน่ารักแล้วล่ะค่ะนั่น และยิ่งกว่านั้นเอมิลี่ขอแซนด์วิชธรรมดาไม่ใช่แบบหวานๆงั้นมาเริ่มกันจากบดชีสกันเลยฉันมีอุปกรณ์ด้วยแค่บดให้มันเป็นฝอยๆนะ ต่อไปเรามาเพิ่มสีสันสดใส ยิ่งมีสีเยอะ มันก็ยิ่งเจ๋ง และจากนั้นเราจะได้เห็นชีสหลากหลายสีหลายชาม และมันคือสิ่งที่ฉันจะโรยบนขนมปังนั่นเอง จากนั้นก็ปิดด้วยขนมปังอีกหนึ่งชิ้น แล้วไปใส่ในเครื่องปิ้งแซนด์วิชกันได้ มันจะอบแซนด์วิชได้ในไม่กี่วินาทีเท่านั้น โอ้เป็นไงแล้วน่ารักใช่ไหม คุณย่าดูนี่ก่อนสิคะ นี่ต่างหากของจริงแซนด์วิชนะ แค่ต้องตกแต่งให้สวยงามก็เรียบร้อยแล้ว น่าเบื่อของย่าน่ารักกว่าอีก ทุกคนทำเสร็จแล้วก็เหรอ ฉันยังไม่ทำอะไรเลย เอาล่ะงั้นผมใส่แซนด์วิชทุกอย่างที่ผมเจอ แค่ต้องมีไส้ที่จำเป็นทั้งหมดเท่านั้น โอ้สุดยอดเรียบร้อยแล้ว และจากนั้นก็ไปอุ่นกันด้วยเตารีดเป็นวิธีที่เร็วที่สุดแล้ว เป็นไงล่ะทุกคนทำกันนานมากแต่ผมทำทุกอย่างเสร็จภายในไม่กี่วิเท่านั้นเควนตินไฟไหม้แล้ว โอ้ ผมดีใจเร็วเกินไป เอมิลี่พี่ขอโทษ โอ้โอ้ย มันดูไหมแถมยังดูน่าขยะแขยงด้วยหนูจะไม่ลองมันเด็ดขาด หนูอยากกินแซนด์วิชไส้ชีสของเชฟมากกว่า แถมมันยังเป็นสีรุ้งด้วยสุดยอดไปเลย สุดยอด อร่อยจัง หนูชอบมันมากๆ ตอนนี้เหลือแค่ลองแซนด์วิชน่ารักน่ารักของคุณย่า มันดูน่ารักที่สุดอะ โอ้โห และรสชาติก็อร่อยเกินบรรยาย หนูมีความสุขจัง คุณย่ายินดีด้วยค่ะย่าคือผู้ชนะ โอ้หลานรัก ย่ามีความสุขจังเลย